สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับศาสตร์ลายเซ็นแบบฉบับซินแสเป็นหนึ่งค่ะใครก็ตามนะคะที่เซ็นลายเซ็นลักษณะที่ตัวอักษรแล้วโดนขีดทับลงมาแบบนี้ค่ะชีวิตจะไม่ก้าวหน้าทั้งเรื่องการงานการเงินต้องระมัดระวังค่ะใครที่เซ็นแบบนี้นะคะให้ปรับเปลี่ยนค่ะเพราะจะมีปัญหามากมายค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่วงของลายเซ็นเปลี่ยนชีวิตค่ะลักษณะลายเซ็นนะคะใครที่เซ็นแล้วมีสระอิแบบตัวอย่างนี้ค่ะของลูกศิษย์อาจารย์นะคะชื่อคุณอิทธินะคะสระอิแบบนี้มีการขีดย้ำไปย้ำมาแบบนี้ค่ะโดยส่วนใหญ่ต้องบอกว่ามีภาวะความเครียดสูงมีความกังวลใจนะคะในเรื่องของบริวารกับคนใกล้ตัวค่ะโดยเฉพาะเรื่องเงินต้องระมัดระวัง ลักษณะลายเซ็นที่ต้องแบกรับภาระอยู่เพียงลำพังค่ะคนเยอะมากมายโดยรอบข้างแต่ช่วยเหลืออะไรเราไม่ได้ดังนั้นลายเซ็นแบบนี้นะคะต้องระมัดระวังไม่งั้นเนี่ยเราจะมีปัญหาโดยเฉพาะเรื่องเงินค่ะ ลักษณะลายเซ็นที่ชีวิตไม่นิ่งค่ะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ให้ระมัดระวังค่ะใครที่เซ็นลายเซ็นแบบนี้เลยนะคะต้องหนึ่งระมัดระวังชีวิตขึ้นลงหลายครั้งสองการเงินไม่แน่นอนสามความรักมีอารมณ์แปรปรวนสี่เก็บเงินไม่อยู่ดังนั้นต้องระมัดระวังค่ะใครที่เซ็นแบบนี้นะคะเพราะจะมีแต่ความยุ่งเหยิงและวุ่นวายอาจารย์แนะนำให้ปรับเปลี่ยนค่ะ สวัสดีค่ะซินแสเป็นหนึ่งวงษ์ภูดรนะคะวันนี้เรามาดูเรื่องของลายเซ็นค่ะเขาว่ากันว่านะคะลักษณะลายเซ็นสองเส้นข้างหลังขีดตัดแบบนี้ค่ะจะส่งผลให้ชีวิตติดขัดเรื่องการเงินนะคะติดขัดเรื่องการงานที่สำคัญค่ะชีวิตจะมีปัญหาต้องระมัดระวังค่ะ สวัสดีค่ะซินแสเป็นหนึ่งวงษ์ภูดรค่ะวันนี้เรามาวิเคราะห์ลายเซ็นจากของลูกศิษย์ที่ได้ส่งให้อาจารย์มาวิเคราะห์นะคะเราจะเห็นเส้นวงกลมสีแดงที่ขีดตัดกับเส้นลายเซ็นค่ะอันนี้บ่งบอกถึงปัญหาที่ทำให้ชีวิตมักจะเจอทางตันค่ะส่วนหางลายเซ็นตวัดเข้าหาตัวเองแบบนี้วงกลมที่สองนะคะจะทำให้ปัญหาชีวิตติดขัดในเรื่องเงินค่ะทำอะไรก็มีปัญหาที่สำคัญมักจะโดนแว้งกัดนะคะอยู่เสมอทำคุณคนไม่ขึ้นต้องระมัดระวังค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะกับศาสตร์ลายเซ็นแบบฉบับซินแสเป็นหนึ่งค่ะวันนี้เรามาดูลายเซ็นของลูกศิษย์ที่ส่งมานะคะชื่อว่าคุณธงชัยค่ะทอธงปากปิดแบบนี้ถือว่าไม่รับทรัพย์นะคะเงินไม่เข้าค่ะส่วนตั้งแต่งองูเป็นต้นไปนะคะมีความยุ่งเหยิงไปถึงยอยักษ์จะมีความยุ่งเหยิงมากมายในชีวิตทำอะไรไม่สมความปรารถนาต้องระวังค่ะฝากติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Facebook ตรวจดวงชะตาด้วยลายเซ็นกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะฝากติดตามอาจารย์ทางช่อง YouTube นะคะช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยค่ะ